And so you need to understand your new birth.
คุณจำเป็นจะต้องเข้าใจความหมายของการบังเกิดใหม่ของคุณด้วย
Right, so that you can experience deliverance from this present evil age.
เพื่อคุณจะได้รับประสบการณ์กับการช่วยให้หลุดพ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายนี้
In fact, the better way to say it is this.
ในความเป็นจริงแล้ววิธีที่ดีที่สุดเลยในการพูดตรงนี้ก็ คือ
Through new birth in Christ,
ผ่านทางการบังเกิดใหม่ในพระคริสต์
God has delivered us from the power of evil.
พระเจ้าก็ได้ช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายนี้ แล้ว
All right, so, and it also means
และก็ยังหมายถึง
that Jesus' authority now has been given to us.
ตอนนี้เนี่ยสิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูพระเจ้าเองก็ได้มอบให้กับ เรา
The same authority Adam had before his fall.
สิทธิอำนาจที่อาดัมเคยมีก่อนที่เขาจะล้มลงในความบาป
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
I hope that this week's topic has been a blessing to you.
ผมก็หวังว่าคำเทศนาในสัปดาห์นี้ได้เป็นพระพรอย่างมากมายกับคุณนะ ครับ
Now, if you missed any of this week's episode, please go back and listen to them.
แต่ถ้าคุณพลาดวันใดวันหนึ่งที่เราสอนเรื่องนี้ไปอย่าลืมที่จะย้อนกลับไปดูในช่อง YouTube นี้นะครับ
Because this week we have been talking about the Lord will deliver you.
เพราะว่าในสัปดาห์นี้เราได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าเนี่ยชอบที่จะช่วยกู้คุณ
You know, in this fallen world, in this world filled with darkness,
ในโลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมและก็ความมืด
all of us face troubles.
เราทุกคนมีโอกาสเจอปัญหากันได้ ทั้งนั้น
You know, all of us gets into mess, sometimes intentionally, <laughs> sometimes unintentionally.
หลายๆครั้งที่เราประสบกับความวุ่นวายความยุ่งเหยิงอาจจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ก็ตาม
So it's important for us to see the nature of God, the God who delivers us.
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้องได้เห็นพระลักษณะที่แท้จริงของพระเจ้าก็คือพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เต็มใจในการช่วยกู้เราเสมอ
You know, many times when people get into trouble
หลายๆครั้งที่ผู้คนประสบกับปัญหา
and they don't have an anchor in their faith in the nature of God,
และเขาไม่ได้มีความเชื่อมั่นหรือว่าสมอที่จะยึดเหนี่ยวลงไปในลักษณะที่แท้จริงของ พระเจ้า
they can never get out of that trouble.
เขาก็ไม่มีทางที่จะหลุดพ้นจากปัญหาตรงนั้น ได้
They live in the trouble all their life.
หลายๆครั้งที่เขาก็ต้องยอมดำเนินชีวิตอยู่ในปัญหาแบบนั้นไป ตลอด
You know, they fall into a pit and they can never get out of that pit.
เขารู้สึกว่าชีวิตตัวเองตกลงไปในหลุมนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะปีนป่ายขึ้นมาจากหลุมนั้น ได้
So I think it's very important for us to learn from the scriptures
ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเราที่เราควรจะต้องเรียนรู้จากพระคัมภีร์
about the nature of God,
เกี่ยวกับลักษณะของพระเจ้า
that He loves to deliver His children.
ว่าพระองค์นั้นน่ะชอบที่จะช่วยกู้ลูกๆของ พระองค์
And you're a child of God.
แล้วคุณเองก็เป็นลูกของ พระองค์
Your Heavenly Father is on your side. He is there for you.
พระบิดาบนฟ้าสวรรค์ยังไงก็อยู่เคียงข้างคุณเสมอพระองค์เนี่ยอยู่กับคุณคอยเป็นกำลังใจให้คุณ
So I just want to awaken your faith, your confidence in the goodness of God.
ผมแค่อยากจะปลุกความเชื่อความมั่นใจของคุณขึ้นมาใน ความซื่อสัตย์ของพระเจ้าความดีของพระองค์
You know, one of the ways God loves us
คือช่องทางหนึ่งเลยที่พระเจ้าได้แสดงความรักของพระองค์กับเรา
is by delivering us.
คือโดยการช่วยกู้เราจากสิ่ง นั้น
And so know that God can deliver you.
และอยากจะให้มั่นใจว่าพระเจ้าสามารถที่จะช่วยกู้คุณได้
All right, so let's look at Galatians chapter one,
ให้เราดูในกาลาเทียบทที่หนึ่ง
verses three to four.
ข้อสามถึงข้อสี่
Grace to you and peace from God the Father and our Lord Jesus Christ.
ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระบิดาเจ้าและพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด
Who gave himself for our sins, that he might deliver us from this present evil age according to the will of our God and Father.
พระเยซูทรงสละพระองค์เองเพราะบาปของเราทั้งหลายเพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายตามน้ำพระทัยพระบิดาเจ้าของเรา
Now notice you see the word deliver or deliverance.
คุณก็จะเห็นคำว่าคือช่วยกู้หรือช่วยให้พ้น
You know, Jesus came to deliver us.
พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่ออยากจะช่วยกู้เรา
He was sent by the Heavenly Father, our God, to deliver us.
เพราะว่าพระเจ้าซึ่งเป็นพระบิดาบนฟ้าสวรรค์นั้นได้ส่งพระเยซูมาเพื่อจะช่วยกู้เรา
He went to the cross to deliver us.
พระองค์เนี่ยถูกตรึงบนกางเขนเพื่อจะช่วยกู้เรา
But notice here, there's a phrase here. It says, from this present evil age.
อยากจะให้เราดูตรงนี้ประโยคนี้ได้บอกว่าเพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้าย
I mean, living in this world, we cannot deny that this world is becoming more <laughs> and more evil.
การดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่แบบแย่ๆเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเยอะแยะ มากมาย
And the door was open when Adam and Eve fell in the Garden of Eden.
เพราะประตูตรงนี้ได้เปิดออกตอนที่อาดัมกับเอวานั้นได้ล้มเหลวคือไม่เชื่อฟัง พระเจ้า
You know, their disobedience opened the door for darkness, sin, and evil to come into human life and into this world.
การไม่เชื่อฟังของเขาเท่ากับเป็นการเปิดประตูให้กับความบาปความมืดสิ่งเลวร้ายคำสาปแช่งต่างๆเข้ามาในชีวิตผู้คนและในโลกนี้
And the authority to have dominion over the earth that Adam had was given to the devil.
แล้วสิทธิอำนาจในการปกครองโลกนี้ที่พระเจ้าได้มอบให้กับอาดัม อาดัมก็เอาไปให้กับมารซาตาน
That's why the Bible says
พระคัมภีร์จึงได้บอกว่า
that the, the devil is a god or lord of this earth.
คือมารมันตอนนี้ก็เลยกลายเป็นพระหรือว่าเป็นผู้ที่ปกครองอยู่ในโลกนี้
Well, how did, where did he get the dominion and power?
แล้วมันเองได้อำนาจตรงนี้มาจากไหน
Well, he took it from Adam.
มันก็ได้มาจากอาดัม
All right, Adam was given uh, that dominion power by God.
เพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้สิทธิอำนาจในการปกครองตรงนี้กับอาดัม
But through sin, he handed it over to the devil.
แต่โดยผ่านทางการทำบาปตรงนี้ก็เท่ากับเขาส่งมอบอำนาจตรงนี้ให้กับมารแทน
And so through sin, the devil now rules this world with darkness and with evil.
ตอนนี้โดยผ่านทางความบาปตรงนี้จึงทำให้มารมีโอกาสเข้ามาปกครองโลก แล้วก็ทำให้เกิดสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายความมืดมากมายในโลกของเรา
Now, the Bible teaches us
พระคัมภีร์ได้สอนเรา ว่า
that a day will come when Jesus will return as King of Kings and Lord of Lords.
วันนั้นก็จะมาถึงวันที่พระเยซูได้เสด็จกลับมาในฐานะที่พระองค์เป็นพระเจ้าแล้วก็พระผู้ช่วยให้รอดของเรา
He will remove the devil from this world.
และพระองค์มีอำนาจในการปกครองเหนือโลกนี้ พระองค์ก็จะมาขับไล่มารออกไปจาก โลกด้วย
He will remove evil from this world.
พระองค์ก็จะขจัดความชั่วร้ายออกไปจากโลก นี้
And he will rule and reign with the saints forever and ever.
และพระองค์จะได้ปกครองครอบครองร่วมกันกับธรรมิกชนของพระองค์ตลอดไป
Now, this is the glorious hope of every Christian.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังอันรุ่งโรจน์ของคริสเตียนทุกๆ คน
This earth will be made new,
โลกใบนี้เนี่ยก็จะถูกปรับปรุงใหม่
where there will be no more evil and darkness.
แล้ววันนั้นก็จะไม่มีความชั่วร้าย ไม่มีความมืด ไม่มีสิ่งเลวร้ายใดๆอีก
But until that day happens,
แต่ถ้ามันยังไม่ถึงวันนั้น
uh, we will live in this fallen world.
เราก็ยังคงต้องมีชีวิตต่อไปบนโลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมทราม
You know, but we should not lose hope because there is a power working in our lives.
แต่เราเองก็ไม่ควรที่จะหมดหวัง เพราะว่ายังมีพลังมหาศาลที่กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเรา
And it is a power of Jesus' redemption.
และนั่นก็คือพลังแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์
So God can deliver even as we live in this dark world.
ในขณะที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความมืด
Through Jesus Christ, He can deliver us from this present evil age.
พระเจ้าก็ยังสามารถที่จะช่วยเราได้โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่จะทำให้เรานั้นน่ะได้พ้นออกมาจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้าย
Now notice again, this present evil age.
ให้เราดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งบอกว่ายุคปัจจุบันอันชั่วร้าย
We are surrounded by this.
เราก็จะมีสิ่งชั่วร้ายที่มันอยู่รอบตัวเรามากมาย
It's coming to us, uh, against us in every direction.
แล้วมันก็พยายามที่จะเข้ามาโจมตีในชีวิตของเราเนี่ยทุกๆทางเลย
But God has the power to deliver us.
แต่พระเจ้าเองก็มีพลังที่จะช่วยเหลือเรา
And this is the will of God, it says here.
และตรงนี้ก็ยังบอกว่าเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระบิดาเจ้าของเรา
It is the will of God that we are not overcome by darkness, overcome by evil around us.
เป็นความประสงค์ของพระเจ้าเลยที่ไม่อยากจะให้ชีวิตของเรานั้นน่ะคือถูกเอาชนะด้วยอำนาจมืดหรือความชั่วร้ายหรือสิ่งไม่ดีต่างๆ
You know, if you look at this present condition of the world without the redemption of Christ,
ถ้าคนมองดูสภาพของโลกเราในปัจจุบันนี้โดยที่ไม่มีเรื่องของการไถ่ของพระเยซูเกิด ขึ้น
I mean, you can totally become hopeless.
คุณก็จะรู้สึกเลยว่ามันไม่มีหวังใดๆ
And you can feel like there's no way I can overcome this present evil age.
แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะมาเอาชนะอายุปัจจุบันอันชั่วร้ายนี้ได้
But we can be delivered through Jesus Christ.
แต่เราสามารถที่จะหลุดพ้นออกมาได้โดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
Now, here's what we need to understand.
และอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจ
That we are born again.
ว่าเราจริงๆบังเกิดใหม่แล้ว
That, that, that is a huge diff- that makes a huge difference.
และตรงนี้ก็ถือว่า มันจะเป็นการสร้างความแตกต่างอย่างยิ่งใหญ่เลย
Because once we get born again in Christ,
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับการบังเกิดใหม่ในพระ คริสต์
we are delivered from the rule of Satan.
เท่ากับเราก็ได้หลุดพ้นออกมาจากอำนาจการปกครองของ ซาตาน
The Bible says we're delivered from the kingdom of darkness.
พระคัมภีร์บอกว่าเราได้หลุดพ้นออกมาจากอำนาจของความมืดของมารซาตาน
So Satan cannot control or rule over a born-again person.
ซาตานจริงๆไม่มีอำนาจที่จะมาปกครองหรือครอบงำชีวิตของคนที่บังเกิดใหม่แล้วได้
He has absolutely no right over a born-again person.
มันไม่มีสิทธิ์ใดๆเหนือผู้คนที่บังเกิดใหม่แล้วเลย
The Bible says a born-again person be- belongs to God.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าใครก็ตามที่บังเกิดใหม่คนคนนั้นก็เป็นของ พระเจ้า
His body becomes a temple of the Holy Spirit.
ร่างกายของเขาก็เป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์
And so you need to understand your new birth.
คุณจำเป็นจะต้องเข้าใจความหมายของการบังเกิดใหม่ของคุณด้วย
Right, so that you can experience deliverance from this present evil age.
เพื่อคุณจะได้รับประสบการณ์กับการช่วยให้หลุดพ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายนี้
In fact, the better way to say it is this.
ในความเป็นจริงแล้ววิธีที่ดีที่สุดเลยในการพูดตรงนี้ก็ คือ
Through new birth in Christ,
ผ่านทางการบังเกิดใหม่ในพระคริสต์
God has delivered us from the power of evil.
พระเจ้าก็ได้ช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายนี้ แล้ว
All right, so, and it also means
และก็ยังหมายถึง
that Jesus' authority now has been given to us.
ตอนนี้เนี่ยสิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูพระเจ้าเองก็ได้มอบให้กับ เรา
The same authority Adam had before his fall
สิทธิอำนาจที่อาดัมเคยมีก่อนที่เขาจะล้มลงในความบาป
has been given to us through Jesus Christ.
สิทธิอำนาจตรงนั้นเนี่ยพระเจ้าได้มอบให้กับเราแล้วโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
That's, that's why when Jesus finished the work at the cross and he was raised from the dead,
นี่คือเหตุผลว่าตอนที่พระเยซูได้ทำการงานของพระองค์เสร็จสิ้นบนกางเขนและพระองค์เองก็ได้ฟื้นขึ้นจากความตาย
he came and proclaimed to his disciples,
พระองค์นั้นน่ะมาประกาศกับเหล่าสาวกของพระองค์
all authority on earth and in heaven has been given to me.
ว่าสิทธิอำนาจหรือฤทธานุภาพทั้งสิ้นบนสวรรค์และแผ่นดินโลกก็ดีได้มอบไว้ให้กับเรา แล้ว
You know, he's saying that as a man,
พระองค์พูดแบบนี้ออกไปในฐานะที่พระองค์เป็นมนุษย์
as the last Adam.
ในฐานะที่พระองค์เป็นอาดัมคนสุดท้าย
He's revealing the restoration of this authority back to man.
พระองค์กำลังเปิดเผยให้เห็นว่าวันหนึ่งสิทธิอำนาจตรงนี้จะถูกนำกลับมาให้กับมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง
Because Jesus is the last Adam.
เพราะพระเยซูทรงเป็นอาดัมคนสุดท้าย
And when we put our faith in Jesus Christ,
และเมื่อเราเองมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์
you know, spiritually, we are engrafted to Jesus Christ.
ทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยวิญญาณของเราก็เหมือนกับเป็นการทาบกิ่งเข้ากันกับพระเยซูคริสต์
We're engrafted to the new Adam or the last Adam.
เรานั้นได้ถูกนำมาทาบกิ่งเข้ากันกับอาดัมคนสุดท้าย
And what Jesus has spiritually now flows in our spirit as well.
แล้วสิ่งที่พระเยซูมีในชีวิตทางฝ่ายวิญญาณตอนนี้เนี่ย ก็ทำงานอยู่ในชีวิตของเราในวิญญาณของเราด้วยเช่น กัน
So we have authority over evil.
เราจึงเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งชั่ว ร้าย
You know, we have the presence of God through the Holy Spirit.
เรามีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับเราโดยผ่านทางพระวิญญาณ บริสุทธิ์
We have the wisdom and the power of the Word of God.
เรามีสติปัญญามีพลังที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า
And it's through these things
และโดยผ่านทางสิ่งต่างๆเหล่า นี้
that God delivers us from the power of evil that is working in this world.
ที่พระเจ้ากำลังช่วยเราให้พ้นจากความชั่วร้ายต่างๆที่กำลังทำงานอยู่ในโลกปัจจุบัน นี้
So, as Christians,
ในฐานะของ คริสเตียน
we don't have to be bound by sinful habits that destroys us.
เราไม่ต้องปล่อยให้นิสัยบาปเนี่ยมันมาผูกมัดชีวิตเราแล้วก็ทำลายเรา
Destroys our marriage,
หรือทำลายชีวิตคู่ของเรา
destroys our family,
ทำลายครอบครัวของ เรา
even destroys our health and our mind.
แม้แต่ทำลายสุขภาพความคิดจิตใจของเรา
If we know who we are in Christ,
ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครในพระ คริสต์
we'll walk in the deliverance of the Lord from evil.
เราก็จะได้ดำเนินชีวิตอยู่ในการช่วยกู้ให้รอดของ อ่า พระเจ้าของเราจากสิ่งชั่วร้าย นี้
Because there is redemptive power working on the inside of us in our lives today.
เพราะอย่าลืมว่าในชีวิตของเราทุกวันนี้มันมีพลังของการไถ่ที่กำลังทำงานอยู่
You know, sometimes when we look at people who are in bondage and their life has been destroyed,
บางครั้งเรามองดูชีวิตผู้คนที่ตกเป็นทาสหรือว่าชีวิตโดนทำลาย
and if you just look at it from the human point of view,
และถ้าคุณมองออกไปจากมุมมองหรือสายตาของมนุษย์
you might say, well, even strong people, even good people that I thought are good has been destroyed.
คุณก็อาจจะคิดว่าเออคนที่คิดว่าแข็งแรงแล้วคนที่คิดว่าตัวเองดีแล้วเนี่ยก็ยังถูกทำลายได้ อะ
And you also lose hope for your own life.
และมันก็อาจจะนำไปสู่ความหมดหวังในชีวิตของคุณ
And that's why we need to look at the realities of redemption.
นี่คือเหตุผลที่เราจะต้องมองดูที่ความจริงของการไถ่
The Bible says
พระคัมภีร์บอกว่า
that G-, through Jesus, He delivers us from this present evil age.
โดยผ่านทางพระเยซูพระเจ้าจึงได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้าย นี้
That word age is very important.
คำว่ายุคเนี่ยหมายถึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
It means whatever the evil trend and the evil spirit that is working in this generation.
หมายถึงว่ามันจะมีการทำงานใดๆก็ตามที่มาจากวิญญาณชั่วที่เป็นเหมือนกระแสที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นี้
The things that is destroying people's lives
และมันเป็นสิ่งต่างๆวิธีการต่างๆที่ทำลายชีวิตผู้คน
has no power over you.
สิ่งเหล่านี้มันไม่มีอำนาจใดๆเหนือชีวิตคุณอีก แล้ว
Because you're born again through Jesus Christ.
เพราะคุณเป็นคนที่บังเกิดใหม่แล้วโดยผ่านทาง พระเยซูคริสต์
You've been given authority in Christ.
คุณเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจในพระเยซู คริสต์
You have a new nature in Christ.
คุณมีลักษณะใหม่เกิดขึ้นแล้วในพระคริสต์
You have the presence of the Holy Spirit in you.
คุณมีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในคุณ
And the key to walking in this deliverance from evil age
แล้วกุญแจที่จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตอยู่ใน การช่วยให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายนี้
is to stay connected to gospel truths.
คือการที่คุณจะต้องเชื่อมต่อกันกับความจริงของข่าวประเสริฐเสมอ
Build your faith in who you are in Christ.
เสริมสร้างความเชื่อขึ้นบนความจริงว่าตอนนี้คุณเป็นใครในพระคริสต์
Know your God-given identity.
ให้รู้จักตัวตนของคุณที่พระเจ้าได้มอบคุณให้กับคุณหรือว่าสร้างคุณขึ้นมา
Put the Word of God in your mind, in your soul.
ใส่ถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปในความคิดและจิตใจของคุณ
And you will see yourself walking in victory over every evil thing that surrounds you.
และคุณจะได้เห็นตัวเองดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะเหนือสิ่งชั่วร้ายใดๆก็ตามที่เข้ามาโจมตีคุณ
Sounds too good to be true?
มันอาจจะฟังดูดีเกินกว่าที่จะเป็นจริง ได้
But that is the truth of our redemption in Christ.
แต่ตรงนี้แหละมันคือความจริงแท้แน่นอนของการไถ่ในพระเยซูคริสต์
So remember, we've been talking about the Lord will deliver you.
อย่าลืมนะว่าทั้งสัปดาห์นี้เราได้พูดเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าจะช่วยกู้คุณ
Now start praising God
เริ่มสรรเสริญ พระเจ้าเลย
that in all the troubles of your life,
ว่าในทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต
the Lord is delivering you right now.
พระเจ้ากำลังช่วยกู้คุณกำลังปลดปล่อยคุณอยู่
If you have a wonderful testimony of deliverance,
ถ้าคุณมีคำพยานดีๆเกี่ยวกับการช่วยกู้หรือความช่วยเหลือของ พระเจ้า
don't forget to share with us in the comment section.
อย่าลืมที่จะเขียนมาเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ
Well, thank you for joining us. We'll see you again next week.
แต่วันนี้อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราแล้วยังไงกลับมาเจอกับเราอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
สัมมนากระจ่าง คำคำนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากกระจ่างในชีวิตของเรา จากคำถามที่เราเคยถามมานานพอสมควร เราก็ได้กระจ่างตรงนี้คำว่ากางเขนสำเร็จแล้ว เราดำเนินชีวิตอ่ะบางทีเราไม่ได้สำเร็จเลย มันขึ้นขึ้นลงลงแต่พอมาหามามาตรงเนี้ยอาจารย์บอกว่า มองถึงพระเยซูทำสำเร็จแล้ว อยากให้ทุกคนนะคะได้มาที่สัมมนากระจ่าง ถ้าคุณได้มาตรงนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคริสเตียนใหม่ คริสเตียนเก่า คุณมาเริ่มต้นตรงนี้แหละค่ะไบเบิลทั้งไบเบิลทั้งหมดนะคะทั้งไบเบิลเก่าและใหม่จะรวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมด และคุณจะกระจ่างในชีวิตของคุณ และคุณจะส่องสว่างพุ่งออกไป คนหลายๆ คนรอบด้านของคุณคนทั่วโลกจะมาหาคุณค่ะ